มีบุรุษคนหนึ่ง เห็นแล้วซึ่งสมบัติอัน คนเปลี้ยได้อยู่นั้น คิดว่าได้เพราะศีลดี เราควรศึกษาศีล ละปินนั้นจากคนนี้ เข้าไปกล่าวคำดี เรียนศีลแล้วฆ่าพระตาย ขอถวายความ นอบน้อม แด่พระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอถวายความเคารพ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะ พระสังฆาธิการ ทั่วโลก มีพระเดชพระคุณ พระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 วัดพระธาตุดอยสุเทพ เป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม สาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมทัศน์ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศทางสถานีวิทยุวปถ.2 จังหวัดเชียงใหม่ มีร้อยเอกจำนงปัญญาวัฒโนเป็น หัวหน้าสถานี และอาตมาภาพ พระครูปริยัติยานุศาสตร์ เป็น ผู้บรรยาย เป็นประจำทุกวันเวลา 7:30 น.ไปถึง 8 นาฬิกา สำหรับวันนี้ก็ บันทึกเสียงล่วงหน้ามา จากวัด โพธิ ศูนย์ปฏิบัติธรรม วัดพระธาตุดอยสุเทพอากนา เมืองทานลินประเทศเอสโตเนีย ที่เดิมแต่ไม่เหมือนเดิม <laughs> ที่ว่าไม่เหมือนเดิมนี่ก็เพราะว่า ตอนนี้ต้องออกมา นั่งข้างนอก แล้วก็ ใส่ หมวก ใส่ เนี่ย <laughs> ปุ้มปุ้ยหน่อย <laughs> ไอ้ที่ใส่นี้ไม่ใช่หนาวอะไรหนาวก็เย็นอยู่ แต่ว่า ยุง ยุงเยอะข้างนอกนี่ยุงเยอะ นี่ ต้อง เอายานี่มา ฉีดรอบๆก็ยังไม่ หวาด ยังไม่กลัว <laughs> ยังไม่กลัว เดี๋ยวก็มา สำคัญคือมาที่หูเนี่ย มาที่หูเนี่ยว่องว่องว่องจะกัดหู ที่ขาที่ไหนมัน มีนี่เนี่ยมาแล้วมาแล้วใช่ไหมเนี่ย เนี่ยมาแล้ว <laughs> จะมาที่หูนี่แหละเรื่องมันในยุงนี่นะยุงกับหูเนี่ยมันคู่กัน <laughs> อ้าวตอนนี้ขอต้อนรับคุณโยมชุติรัตน์ วอลเมอร์ โอ้นี่จากเยอรมนีเยอรมนี <laughs> โยมจ๋า โอ้โยมจ๋าสบายดีเนาะ <laughs> ออกมาอยู่นอกอาคารเพราะว่า ตอนนี้ กำลังมีการปฏิบัติธรรมการเข้าค่าย ของนักเรียน เนี่ยจาก โรงเรียน ในทานลินนี่แหละ อันนี้จองมาด่วน เมื่อวานนี้เองติดต่อมา แล้วก็วันนี้ก็มาแล้ว <laughs> ตามปกติโปรแกรมช่วงนี้งด เพราะว่าเลื่อน การจำพรรษาไปเดือน ธันวาถึง เดือนมีนา ปีหน้า แล้วก็เลยเป็นช่วงว่าง แต่ว่าก็มี เขาก็คงทราบว่า เนี่ยมันงดการปฏิบัติธรรม3 เดือนนะปกติได้ประกาศไปว่าปฏิบัติธรรม3 เดือน แล้วงดการรับที่เป็น ประจำอาทิตย์นะที่เข้ามาประจำอาทิตย์ แต่ก็รับ3 เดือน โอ้โยม โอ้ โยมลำดวนด้วย <coughs> โยมลำดวนด้วย <coughs> โอ้สาธุสาธุโยมลำดวนมาแล้ว จากเยอรมนี ก็งด3 เดือนเนี่ยนะ ตอนนี้ งดประจำเสาร์อาทิตย์ทีนี้พอเราประกาศไปใหม่ว่าเลื่อน <coughs> ปฏิบัติ3 เดือน คือ3 เดือนเนี่ยใครจะมาตอนไหนก็ได้ทั้งตลอดเวลา3 เดือน แต่ก็มานอนนี่ไม่เกิน15 ท่านนะ16เต็มที่16คนเต็มที่ ได้ตลอด3 เดือน แต่ว่าพองด3 เดือนมานี่ ทางโรงเรียนต่างๆรู้ ก็เลยจองเข้ามา แล้วก็จะเดี๋ยว นี่อันชุดนี้จะมา5 วัน อยู่5 วันถึงวันศุกร์ แล้ววันเสาร์อาทิตย์ก็จะมี มาอีก เนี่ยมีโยมมาอีกละ ก็เป็นว่า ไม่ได้หยุดอะ ลง ปกติหน้าร้อนนี่ก็จะมานักเรียนนี่ก็จะมากันอย่างนี้แหละ ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ในช่วงวันขอไปวันจันทร์ถึงวันศุกร์ นักเรียนนี่จะมาวันช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ก็เลยเป็นว่าตอนนี้ วันนี้มา1 ชุด จำนวน10 คน จำนวน10 คน ข้างในต้องการความสงบ ไม่ให้มีเสียง นี่ เพราะว่าที่นี่มันเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม วัดพระธาตุดอยสุเทพ เนี่ย ประจำประเทศเอสโตเนีย อ๋อคุณโยมลำดวนโทสบายดีเนาะโยมลำดวนกับคุณโยมจ๋า <laughs> เดี๋ยวเดือนหน้า วันที่31เดือนหน้าจะมีหล่อเทียน จะมีหล่อเทียน พรรษา เนี่ย power bank มา <coughs> โอ้ขออภัยนี่ท่าทางจะ ทำไป อาจจะไม่ครบเวลานะ อาจจะไม่ครบเวลา แล้วตอนนี้ก็ มีเข้ามาอีกก็คือคุณโยมชุติรัตน์ ว่าเมื่อที่เมื่อกี้นี้ บอกว่าสาธุ บอกว่าสาธุ ข้าท่าน <laughs> โยมชุติรัตน์บอกว่าสาธุข้าท่านนะ แล้วก็ยังไม่ เดือนหน้านี้เต็มเลยนะเดือนหน้าเดือนสิงหาเนี่ย ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่31เลยวันที่31เป็นวัน หล่อเทียนพรรษาถวายเทียนพรรษา นะแล้วก็ วันที่1ถึงวันที่24แต่เป็น ช่วง2วันก็มี7วันก็มีแล้วก็ช่วง5วันก็มีนะมามีการปฏิบัติธรรม ญาติโยมจองกันเข้ามาแล้ว จองตารางกันเข้ามาแล้ว มีญาติโยมจากฟินแลนด์ ในชุดวันที่4ถึงวันที่10สลับกันมา นอกนั้น ก็จากวันที่ เดี๋ยววันที่4ถึงวันที่10นั่นเป็นค่ายเยาวชน ช่วงน้น ที่23 24นั่นเป็นช่วงของปฏิบัติกสิณอย่างเงี้ยนะ เต็มหมดในเดือนสิงหาแล้วนี่หลังจาก ชุดนี้ไปเนี่ย อาทิตย์ต่อไปเนี่ยไม่ทราบว่าจะมีโรงเรียนไหนเข้ามาอีก ก็ตอนนี้ก็กำลังปฏิบัติกันแต่ว่า ก็ต้องรีบออกมาทำรายการข้างนอก ตอนกลางคืนก็จะทำไม่ได้แล้วมันมืด ก็ทำได้เฉพาะในตอนกลางวัน โอ้คิดถึง เนี่ยเยอรมนีวัดพระธาตุดอยสุเทพเยอรมนี <laughs> ไม่ได้จัด รายการที่นั่นหลายวันแล้วนี่มาเนี่ย <laughs> เอาละตอนนี้ก็เข้ามาสู่ เนื้อหาสาระ ของ ธรรมะในวันนี้กัน ยังเป็นเรื่องเดิมแล้วก็เป็นตอนสุดท้ายละวันนี้ คือเรื่องของ เปรต ที่เขาคิชกูฏเมืองราชคฤห์ ที่ท่านพระโมคคัลลานะ ได้เห็นนะแล้วก็ไปตอบคำถามของท่านลักษณะ ต่อพระพักตร์ต่อหน้าพระพักตร์ ของพระพุทธเจ้าที่วัดเวฬุวัน คือเปรตตนนี้ถูกค้อนทุบค้อน60อ่ะ ค้อนเหล็กนี่นะ ค้อนเหล็กเนี่ยใหญ่ๆอย่างเงี้ย60ทุบหัว <laughs> ทุบหัว ทุบหัวตายลงไป เกิดขึ้นมาใหม่อีก หัวล้างข้างแตกเลือดไหล อยู่อย่างนั้นอ่ะ แล้วก็ เล่ามาถึงเวรกรรม นี่ ตอนนี้เป็นช่วงสุดท้าย เป็นอดีต กรรมของ เปรตตนเนี่ย ที่ พอไปตกนรกสิ้นพุทธันดรหนึ่งแล้ว หลังจากสมัยพระพุทธเจ้านะพุทธเจ้านามกัสสปะ ทีนี้ก็เล่ามาถึงตอนที่ บุรุษ มีศิลปะดี บุรุษเปลี้ย บุรุษเปลี้ยมีศิลปะดียิงลูกกรวด ก้อนกรวดนี่นะ ก้อนหินก้อนเล็กๆเข้าไปใส่ต้นไม้แล้วก็เป็นรูปช้างรูปม้าไปตัดใบไม้ แสงแดดส่องลงมาเป็นรูปช้างรูปม้า คราวนี้ พระราชา เสด็จมา ทอดพระเนตรก็เลยพาไป ดีดขี้แพะใส่ปากของปุโรหิตาจารย์ <laughs> ที่พูดมาก พระราชาก็พอใจเพราะปุโรหิตาจารย์ก็เลยไม่พูดพูดไม่ได้ กิน ขี้แพะเข้าไปทนานหนึ่ง ประมาณ1 ลิตรนี่ เต็มท้อง <laughs> ต่อมาก็เลยหยุดพูด พระราชาก็ ดีใจให้ทรัพย์สินเงินทองเป็นรางวัลแก่บุรุษเปลี้ยเป็นจำนวนมาก อย่างละ8ทั้งหมดเลยทั้งวัวทั้งควายทั้งบ้าน บ้านนี้4 ทิศ แล้วบ้านให้สวย เก็บเงินมากิน รอบเมือง โอ้เป็นมหาเศรษฐีไปเลย แล้วก็ต่อมามีบุรุษคนหนึ่งเนี่ยวันนี้ บุรุษคนนี้ เข้าไปก็คิดว่า บุรุษเปลี้ยเนี่ยได้ ทรัพย์สมบัติมากมายกายกองอย่างนี้เพราะว่ามีศิลปะดี เราควรจะได้บ้างเนี่ยเหมือนที่ปะหน้าธรรมาสไว้เนี่ย มีบุรุษคนหนึ่งเห็นแล้วซึ่งสมบัติอัน คนเปลี้ยได้อยู่นั้นคิดว่าได้เพราะศิลป์ดีศิลปะนะ เราควรศึกษาศิลปินนั้น จากคนนี้ เข้าไปกล่าวคำดี เรียนศิลป์แล้วฆ่าพระตาย โอ้ ก็กลับทำกรรมคนนี้เองที่กลับมาเกิดเป็นเปรตที่ถูกทุบเนี่ยนะ เปรตที่ถูกทุบ อ้าว คราวนี้ ก็เข้าไปหาบุรุษเปลี้ยขอเรียน วิชา พอเรียนวิชาจบดีแล้ว อาจารย์เปรี้ยก็ถามว่า เนี่ยตอนนี้ท่านก็บอกว่าท่านเรียนจบแล้วเนี่ยตอนนี้ท่านจะไปทำอะไร บุรุษคนนี้ก็บอกว่า นี่จะไปถ้าออกจากนี้ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยว ถ้าเห็นแม่โคเนี่ยนะก็จะฆ่าโคว่างั้นนะ อาจารย์เปรี้ยก็บอกว่า ไม่ได้นะ ถ้าท่านไปฆ่าโคเนี่ยโคเขามีเจ้าของท่านจะโดนปรับ จะโดนสินไหม แล้วถ้าไปฆ่าคน ถ้าคนตาย ก็จะถูกปรับ เป็นพัน ถ้าฆ่าโคเนี่ยอาจจะถูกปรับ100ถ้าฆ่า คนตายนี่จะปรับ 1,000 อย่างเงี้ยนะ แกก็บอกรับคำบอกว่าโอ้ทางนั้นก็ไม่ทำเหมือนกันนะ เดี๋ยวก็ออกไปพอออกไปแล้วนี่ ก็ ไปเจอแม่โค ก็คิดขึ้นมาได้ว่าอาจารย์สอนไว้ว่าไม่ให้ฆ่าเดี๋ยวจะเขามีเจ้าของจะถูกปรับ ไปเจอคนอีก ไปเจอคน โอ้หลายคนเลย ก็คิดขึ้นมาได้ว่า โอ้คนนี่มีเจ้าของ มีสามีมีภรรยา มีพ่อมีลูก ถ้าเราไปฆ่านี่ก็จะถูกปรับ เป็นพันเราก็จะไม่สามารถมีเงินไปให้ได้ เดินต่อไป ไปถึงประตูเมือง มีพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่ง เข้ามาบิณฑบาต ก็เห็นพระนี่ ออกจากครอบครัวแล้วไม่มีเจ้าของ ไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วไม่มี ลูกไม่มีหลานไม่มีใครเป็นเจ้าของเราคงฆ่าได้ไม่เป็นไร ฆ่าดีกว่านะจะทดลองศิลปะ เรียนศิลปะมาจะทดลองศิลปะ โยมลำดวน <laughs> ก็ อ้าว ตกลงก็ ยิงก้อนกรวดไป เข้าหูขวาทะลุหูซ้าย เข้าหูเดี๋ยวชี้ผิดไม่ชี้ไม่ผิดอะชี้ตรงนี้ถูกแต่ว่าข้างหน้านั้นมันเป็นไอ้ภาพที่ออกไปมันผิด นะต้องลงชี้ทางนี้ เป็นขวาของญาติโยมนะ ขวาของท่านทั้งหลายดู เข้าหูขวาทะลุหูซ้าย เหาะ จาก ประตูเมืองกำลังจะเข้าไปบิณฑบาตพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็เหาะจากประตูเมืองกลับมาที่บรรณศาลา ปรินิพพาน คนทั้งหลายเข้าไปในเมืองไม่เห็น ที่อยู่ในเมือง ปกติพระปัจเจกพุทธเจ้ามาบิณฑบาตทุกวันวันนี้ไม่เห็น เลยพากันมารวมตัวกันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพระปัจเจกพุทธเจ้าเนาะเนี่ย เสร็จแล้วก็ พากันไปที่ประตูเมืองไปเห็นบุรุษคนนี้ ไปเห็นบุรุษคนเนี้ย ก็มีความสงสัย ก็สอบถามก็ทราบว่าบุรุษคนเนี้ย ผมเองว่างั้นเป็นคนเป็นไอ้ทดลองศิลปะ เนี่ย <laughs> บอก ทดลองศิลปะคนทั้งหลายก็เลยไม่พอใจพากัน ลุมทุบ นี่ ลุมทุบบุรุษคนเนี้ยตาย ตายเสร็จแล้วก็ไปเกิดในนรก ไปเกิดในนรก โอ้ <coughs> ไปเกิดในนรก ก็ อยู่ นาน พอมาชาติเนี้ยก็มาเกิดเป็นเปรต ไปแล้วก็เลย เวรกรรมมันนั่น ยังตามมาทัน เศษกรรมที่ได้ทำกับพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย นะก็เลย ถูกค้อนเหล็กเนี่ย ทุบอยู่ตลอดเวลา ทุบตายลงไปตายลงไปก็ ฟื้นขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกก็ถูกทุบอีกฟื้นขึ้นมาอีกก็ถูกทุบอีกนี่นะ พระพุทธเจ้าเล่า เมื่อพุทธเจ้าเล่าอดีต ของเปรตนี้ให้ ภิกษุทั้งหลายฟัง เรียบร้อยแล้วก็ สรุปว่า ศิลปะ เนี่ยเป็นสิ่งที่ ดีเป็นสิ่งที่ ทำให้คนดี คนมีการมีงานทำ เป็นต้น มีเงินมีทอง เหมือนบุรุษเปลี่ยเนี่ยนะ แต่ว่า ถ้าไปตกอยู่กับคนพาลคนไม่ดี ก็ จะ ทำให้ เกิดโทษ เกิดพิษเกิดภัยกับคนพาลได้นะ เสร็จแล้วพระองค์ก็ตรัสคาถาว่า ความเป็น คืออันรู้ ย่อมเกิดแก่คนพาล คือวิชาการคนพาลย่อมรู้วิชาการ เพื่อความฉิบหายมิใช่ประโยชน์ เพียงไรนั่นเทียว ความ รู้นั้น ยังปัญญาชื่อว่ามุทา มุทานี่คือปัญญาที่เป็นไปในทางไม่ดีนะ ก็ให้เกิดขึ้นของคนพาลนั้นให้ตกไปอยู่ ย่อมฆ่าซึ่งส่วนธรรมอันขาว ของคนพาลคือคุณงามความดีของ คนพาลที่เคยทำมาในล่วงหน้านั้นน่ะย่อมจะถูกกำจัดไป เพราะศิลปะนี้ เพราะความรู้อันนี้ พอจบพระธรรมเทศนานี้แล้วก็ พระภิกษุทั้งหลายคนทั้งหลายที่สดับรับฟังอยู่ข้างนั้น มีท่านพระลักษณะเป็นต้น นะก็ได้บรรลุธรรม เป็นพระโสดาบันเป็นต้นเป็นพระอริยบุคคลเป็นโสดาบันเป็นต้น นะเรื่องนี้ก็จบพอดีเลย แล้วก็ตอนนี้ ก็ แบตเตอรี่จะหมด <laughs> แบตเตอรี่จะหมดความจริงเวลายังเหลืออยู่อีกนิดหนึ่ง นี่ ความจริงเวลายังเหลืออีกนิดหนึ่งก็ไม่นิดนะ เหลืออีกเยอะอยู่ทีเดียว แต่ว่ามันแบตเตอรี่จะหมดเพราะนั้นก็ รายการ ธรรมทัศน์วันนี้ ก็คงจะต้องได้ยุติ เอาไว้แค่นี้ ถึงจะแรกคงไม่เต็มเวลานะ ไม่เต็มเวลาก็ไม่เป็นไรต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย วันนี้คุณโยมชุติรัตน์ โยมจ๋ากับคุณโยมลำดวน คิมลี่ ทาวิเศษ ก็เป็น ท่าน สุดท้ายเข้ามาในรายการวันนี้ ก็ต้อง ขอโมทนาเป็นอย่างยิ่ง ขอนำรายการธรรมทัศน์ไปก่อน แล้วจะย้อนมาใหม่ ในวันหลัง เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมเทศนังเหมือนดังเดิม เป็นธรรมะในพระไตรปิฎกสาม ธรรมบทอันงดงามบรรยายเสริม อธิบายใจความเหมาะมาต่อเติม ยกนิทานดั้งเดิมเสริมบทธรรม ขอทุกท่านสุขกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งใดอันเลิศล้ำ จงเพิ่มพูนตามบุญงามและตามกรรม ที่ได้บำเพ็ญไว้ทุกประการ ขอเจริญพร